การพัฒนาบรรจุภัณฑ์หลายชนิดออกมาให้เลือกใช้ ซึ่งวัตถุดิบส่วนมากมีองค์ประกอบสารเคมีสังเคราะห์หลายชนิด ใช้เวลาย่อยสลายนาน เช่นโฟม กว่าจะย่อยสลายหลายร้อยปี จึงควรหลีกเลี่ยงการใช้โฟมทุกกรณี นอกจากการบริโภคและการเลือกใช้บรรจุภัณฑ์แล้ว การประหยัดพลังงานภายในบ้าน ก็ถือเป็นการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ จะเป็นการยืดอายุการใช้งานและช่วยประหยัดไฟได้ เช่น การเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ติดฉลากอุปกรณ์ประหยัดไฟเบอร์ 5 หลอดผอม หรือหลอดฟลูออเรสเซนต์ประหยัดพลังงานได้มากกว่าหลอดไส้ 4-5 เท่า และมีอายุการใช้งานนานกว่าหลอดไส้ถึง 8 เท่า บางครั้งการใช้ประโยชน์จากเครื่องไฟฟ้าอย่างไม่เต็มประสิทธิภาพทำให้สิ้นเปลืองพลังงานโดยไม่ก่อประโยชน์ใดๆ หลังจากการใช้เครื่องไฟฟ้าทุกชนิดควรถอดปลั๊ก หากเสียบทิ้งไว้เครื่องจะทำงานอยู่ตลอด เป็นการเสียค่าไฟฟ้าโดยไม่จำเป็น หลักการประหยัดไฟฟ้าที่สำคัญที่สุดคือ เปิดเมื่อจำเป็นต้องใช้ และปิดทันทีหลังการเลิกใช้ การช่วยกันเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการบริโภคประจำวันที่ฟุ่มเฟือย และหันมาช่วยประหยัดพลังงานด้วยวิธีง่ายๆ ก็เป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมได้แล้ว สิ่งของที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน เช่นกระดาษ แก้ว พลาสติก เมื่อใช้อย่างคุ้มค่าแล้ว สามารถคัดแยก เพื่อนำไปแปรรูป และนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้ง หรือที่เรียกว่าการรีไซเคิล เป็นการช่วยลดปริมาณวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต เศษแก้วที่นำมาหลอมเป็นแก้ว1ใบ ทำให้ประหยัดไฟฟ้า 60 วัตต์ได้ 4 ชั่วโมง กระดาษที่ใช้แล้ว 1 ตัน นำกลับมาผลิตใหม่อีกครั้ง จะช่วยลดการใช้น้ำลงถึง 100,000 ลิตร ใช้พลังงานน้อยลงอีก50%และที่สำคัญไม่จำเป็นต้องตัดต้นไม้ในการผลิต
การรีไซเคิลกระดาษจำเป็นต้องทำณจุดสุดท้ายของผู้ใช้ ต้องรวบรวมใส่ลังไว้ใส่ถุงพลาสติกไว้ อาจจะส่งให้กับหน่วยงานที่เขาเป็นหน่วยงานเอกชน หรือหน่วยงานของรัฐบาลที่รีไซเคิล หรือจะขายให้กับพ่อค้ารับซื้อขายของเก่า หรือซาเล้งโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขายินดีรับซื้อเพราะว่ากระดาษรีไซเคิลเนี่ยสามารถประหยัดต้นไม้ ก็คิดดู 17 ต้นต่อ 1 ตันนะ1รีมเนี่ยเรา หนักประมาณ 2 กิโลเราก็คิดดูว่าทุกคนนี้ตอนนี้ คนหนึ่งคนประเทศไทยไม่ว่าจะเด็กผู้ใหญ่จะใช้กระดาษถึงเฉลี่ยแล้วประมาณ50 กิโลกรัมต่อคนต่อปีนะก็ไปเทียบดูว่าเราจะประหยัดต้นไม้ไปได้ครับไปได้เท่าไหร่แล้วก็ยังประหยัดพลังงาน
โครงการกระดาษเพื่อต้นไม้เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ช่วยรวบรวมกระดาษที่ใช้แล้วจากสำนักงานบริษัทต่างๆแล้วนำมาคัดแยกอีกครั้งก่อนจะส่งให้โรงงานผลิตกระดาษนำไปรีไซเคิลแปรรูปเป็นกระดาษที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง การบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสามารถทำได้ควบคู่กับชีวิตประจำวันปกติ เพียงแต่เพิ่มความใส่ใจต่อสิ่งเล็กน้อย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคที่ฟุ่มเฟือย
ทีนี้ถ้าเราเริ่มต้นมาดูที่ตัวเราเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้ก่อให้เกิดปัญหา ก็จะเกิดความตระหนักแล้วก็เกิดจิตสำนึกว่าทำอย่างไรถึงจะทำให้เกิดปัญหาน้อยลงอะค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยที่ผู้บริโภคมีการรับรู้น้อยก็ไม่ใช่การรับรู้น้อยนะคะอาจจะตื่นตัวน้อยเพราะว่ายังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอกไม่ได้เป็นคนในวงในของปัญหานั้นนะคะ
ถ้าแต่ละคนเริ่มคิดถึงทำณจุดที่ตัวเองแต่ละคนเริ่มทำปุ๊บเนี่ย ทำคนเราทำก่อน คนในครอบครัวของเราทำก่อนโรงเรียนของเราทำต่อไปชุมชนของเราทำต่อไป หลายๆคนก็จะช่วยสามารถที่จะสร้าง สภาพแวดล้อมกลับมาซึ่งเมื่อสภาพแวดล้อมดีในที่สุด ตัวเราก็ดีด้วยนะมันก็จะสัมพันธ์ทั้งสองทาง
การเริ่มต้นช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดี ย่อมหมายถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดี สร้างขบวนการสะอาดปราศจากมลพิษตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการกินและการใช้ เป็นมิตรต่อเพื่อนร่วมสังคมและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม